เอามาดูขั้นตอนการทำนะครับ วิธีการ เอางานมาตัดทรงนะครับเพื่อนๆครับ นี่มาดูตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือตัวตัดทรงนะครับ เมื่อเราประกอบพระเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้นะครับ มาวางเพื่อจะตัดทรงนะครับเพื่อนๆครับ Copy แล้วไปวางตรงหน้าที่ ที่เราจะทำงานนะครับ ที่เราจะใช้ในเรื่องของงานตัดมันจะมีตัว ตัวหน้าตัดกับตัวหน้าเขียนแบบนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มาวางชิดเส้นแบบนี้นะครับ ชิดเส้นอย่างนี้เลยนะครับนี่นะชิดเส้นแบบนี้ ชิดแบบนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับนี่ชิดเส้นนะครับ เห็นไหม ชิดเส้นนะครับนี่ มุมนะครับ มุมซ้ายบนนะครับ ผ่านทางหน้าจอนะครับ และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆครับ mark ครับนี่ตัวนี้ครับ ตัวจุดเล็กๆเนี่ยครับเนี่ย mark แล้วก็เมื่อเราแตะเข้าไปคลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีลูกกุญแจขาวๆขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าตัวจุด mark นะครับ เป็นจุดกำหนดให้เครื่องนะครับ เริ่มต้นในการทำงานนะครับ แล้วก็ ถ้าเราไม่มี mark ตัวนี้นะครับ เวลาเราสั่งตัดหลุมปุ๊บอ่านะครับ นี่เราสั่งตัดหลุมปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ back ตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วลบออกนะครับ แล้วเราก็จะตัดนะครับ แล้วเราก็จะวางสั่งตัดไปเลยนะครับ ก็จะเกิดปัญหาที่ว่านะครับ เครื่องนะครับ จะตัดไม่ตรงจุดนะครับ มันจะคำนวณเองนะครับ แล้วก็ตัด หาที่ตัดไปเองนะครับ โดยอัตโนมัติ โดยเครื่องเขากำหนดเองนะครับ แต่ถ้าเรามีจุด mark แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เรามีจุด mark แบบนี้นะครับ เพื่อนๆครับ เครื่องจะเริ่มต้นนะครับ ที่จุดนี้ก่อนนะครับ ให้สังเกตนะครับ อ่า วิธีการวางงานนะครับ ก็วางแบบนี้นะครับ ให้วางชิดขอบแบบนี้นะครับ ชิดแบบนี้นะครับ ไม่ต้องถึงเส้นนะครับ อ่า อย่าวางแบบนี้นะครับ ไม่เอานะครับ อย่าวางแบบนี้นะครับ ไม่เอานะครับ ไม่ได้เลยนะครับ นี่จุด mark มันอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ขยับไปวางมุมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จัดแต่งนะครับ เวลาเราทำงานเขาจะทำกันแบบนี้นะครับ นี่วางจุดตรงนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ โอเคนะครับ อ่า วิธีสร้างจุด mark นะครับ ทำยังไง อ่า ต่อเนื่องเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีสร้างจุด mark กันคลิปต่อไปนะครับ